สวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมแผ่นดินจะมาเล่น Super Sus อีกตามเคย แต่ก่อนที่จะไปชมการเล่นนะจะมีเรื่องหนึ่งอยากจะบอกนะ เราขอบอกว่าบทบาทใหม่จะมาไวๆตอนถ้าจำไม่ผิดน่าจะเดือนมิถุนาแหละวันที่1มิถุนายนนะ เราขอให้ทุกคนเก็บเงินได้ด้วยจำไม่แน่ใจมันชื่อว่านักต้นตุ๋นหรือเปล่านะในเซิร์ฟหลักไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่แต่ในเซิร์ฟจีน เอาเรื่องเหมือนกันจะมาไหววันแต่ทุกคนแต่ว่าราคาไม่ค่อยแพงตอนนี้เงินผมมี93,000กว่า เงินก็คือพอซื้อแน่นอนเงินผม ตอนนี้มาเล่นแบ็คแจ็คกัน ขาบอลแต่จะไม่เราจะไม่ตายอย่างทรมานนะ ปิดไมค์ก่อนเถอะ อย่าตั้งชื่อว่าแจ็คเป็นคาร์บอยแต่ไม่งั้นเราอาจจะต้องโหวตออกคน แรกก็ได้ แจ็คเป็นคาร์บอย
การทำนำที่ยิ่งใหญ่
อย่าตายนะ ถ้ามีปอบเราจะเล่นง่ายมาก
แล้ว
เราจะไม่บอกนะว่าเราเป็นคาร์บอยนะไม่งั้นเราจะโดนไว้แจ็คค่ะ เฮ้ยมาแดกต่อหน้าต่อตาเลย ปาดมัน ขอบคุณนะ
เฮ้ยแบ๊ะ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 แจ๊คเดาให้หน่อย
คุณ เราจะไม่บอกนะว่า
โอเบซี่เราซี่เราวัน
มีรางวัลตอบแทนให้นะที่มาช่วยเรา
โชว์สติ๊กเกอร์
แต่ว่านายอำเภอก็สู้คาร์บอยไม่ได้หรอก
อ้าวเหี้ยเฉย แบ๊ะแจ๊คไปแล้วกูขอโทษแบ๊ะแจ๊คกูแบบ ไอ้น้ำตาลมันเป็นโจ๊ก ที่กับระดับ
เราขอบอกนะคนที่ชื่อเจงนะมันเป็นจอมตะกาแหละมันแดกเราเข้าไปแล้วก็มีคนมาช่วยเรา
ผมไม่รู้แหละ
เราไม่อยากบอกนะเพราะเรากลัวนายอำเภอตายนะ
ถ้าเกิดแบ็คแจ็คยังอยู่ผมเป็นกับดักนะครับ
กูสกิปไปก่อนเลยแหละ
แบ็คแจ็คยังอยู่อ่ะผมเป็นกับดัก จำเอาไว้ว่าผมไม่มีกับดัก
ก็เปิดไว้ทำไม <laughs> เราได้หายใจแล้วแหละ แต่เราเกลียดไว้ เราจะไม่สามารถบอกได้ว่าเราเป็นคาวบอย ไม่งั้นจะตายอย่างทรมาน ขอ นั่นไม่ใช่แฟลชอะไรตอนนี้ แจ็คเป็นคาวบอย Easy แจ็คเป็นคาวบอย คาวบอยไม่ได้ตายอย่างทรมาน คาวบอยรอด แต่เราไม่กล้าบอกว่าเราเป็นคาวบอยเพราะเรา
เฮ้ยแบ็คแจ็คทำไมไม่เดาไอ้อะไรวะ
เราไม่อยาก
ออกวะไอ้แบ็คแจ็คอะ
เราไม่อยากตายอย่างทรมานน่ะ เราฆ่านายอำเภอไปแล้ว ยังไงซะค่ะนายอำเภอสู้คาวบอยตัวจริงไม่ได้หรอก คาวบอยไม่ตายอย่างทรมาน อีกสักตาแล้วกัน spy หรือนักเชิดหุ่น นินจาแล้วกัน หรือว่าจักรพรรดินี พาโลง เอานินจาแล้วกัน นินจาเล่นง่าย แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยขอจากกากอยเพลงนี้มันมีลิขสิทธิ์นะ แต่เราร้องได้เพราะว่ามีคนใช้กัน แต่คลิป
เป็นนักสืบ
การเป็นนินจา
ผมเป็นนักสืบเป็นนักสืบครับ
เราไม่รู้ว่ามีแบ็คไม่มีแบ็คแจ็คด้วย ฆาตกร
รอ
มีหมอด้วยไหม ไม่มีหมอนี่ ไปดักรอ
ค่ะค่ะเปล่าค่ะคนเลย
ฆ่าไปแล้วหนึ่งคน โอ้ไม่เราดูท่าเหมือนเราจะโดนจับได้เสียแล้วสิว่าเป็นอะไรนะ
สืบตามรอยเท้าแล้วไอ้สีชมพูมันเป็นผมสืบตามรอยเท้าแล้ว
เราว่าคนที่
มันเป็น
เรามาลุมโหวตเรายังไงซะมันก็เหลือจอมตะกาหนึ่งคนใช่ไหมล่ะงั้นเรามาลุมโหวตสีม่วงกันเถอะเชื่อเรานะโหวตสีม่วงนะเพราะว่ายังไงก็เหลือจอมตะกาหนึ่งคน หรือว่าโหวต skip ดีใคร
จริงเหรอ ไม่สีชมพูสีชมพูมันทำอันนั้น
เป็นนายอำเภอ็
มันเป นแล้วอันนั้นมันแล้วอ่ะ แล้วตรวจมันแล้วมันเป็นจริงเราไม่ได้โกหกดู
นินจา
นายดูได้เลย
งั้นต้องแก้แค่
มัน
ขัดขวางมันไว้สีส้ม สีน้ำตาลปาดนายหรือ เรียบร้อยงาม yes เย่ เย่ขอบคุณนะที่กำจัดสีน้ำเงิน
กด report กด report ไม่ได้ เว้ยกด report ไม่ได้
แต่เราไม่ได้ MVP
หาย Y2K
สัญญาเลยว่าจะไม่มีใคร สาบานเลยว่าจะไม่มีใครมีชีวิตรอด พอแค่นี้ละเอาละวันนี้พอแค่นี้